พี่เจนโถ พี่ฮานะ ไปเที่ยวไหม ไปเที่ยวนั่นดูนี่กัน ไปหรือเปล่า
กราบสวัสดีครับผม ขอต้อนรับสู่ที่จอดรถกรุณาดับเครื่องยนต์นะครับ ตึงโป๊ะ เนี่ย
<laughs> ยูหัวเราะให้ด้วยอะ
หัวเราะให้ด้วย หัวเราะให้ด้วยนะครับ
ตบมุกแปลกๆของไป
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไนท์ซาฟารีแต่ว่าเราไม่ได้มาตอน night นะ เรามาตอนกลางวันนะครับผม
แดดเปรี้ยงเลย
แดดเปรี้ยงเลยข้างนอกร้อนนะครับนี่
ไปเหอะส้มตำจะคายแล้ว
ป่ะซื้อส้มตำมาด้วยเดี๋ยวส้มตำขาย ครับ
ยูอี้เหรอ
ไปกันเถอะ บรรยากาศตอนกลางวันนะครับ ร้อนจริงๆวันนี้ ดีที่เขามี
สเปรย์
สเปรย์หรือสปริงเกอร์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ สาดมา ดูนกแก้วมาคอ
ไม่ค่ะ
นกแก้วมาคอ
เสียงดังจังเลยวันนี้สงสัยร้อน
เสียงดังๆเงียบร้อนนะสิ สงสัยมันจะร้อนเอา เห็นไหมฮะ ธรรมดาอากาศดีก็จะร้องทักละ มีนกพิราบไปขอส่วนบุญด้วย แจมแจมนิดนึง
หลอดนิดหน่อย
ร้อน ร้อนจริงคุณผู้ชมวันนี้ เชียงใหม่ภาคเหนือนะ ก็ร้อนได้บทหนาวมันก็หนาวอ่ะแต่บทจะร้อนมันก็ร้อนแบบร้อนมันอยู่ใกล้พระอาทิตย์อ่ะ อันนี้เป็นกระตั้วนะครับ
ตัวจ๋า
นี้ผมเดินช้าไม่ได้นะ
แดด
ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเอาน้องวายุมา ตากแดดนานต้องรีบพาเข้าร่ม จริงๆไม่ใช่หรอกเหตุผลสำคัญคือปวดฉี่คุณน้อยปวดฉี่ ต้องรีบเดิน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันตีตั๋วดีกว่า เนื่องจากว่าวันนี้เป็น วันจันทร์นะครับวันธรรมดานะครับมีคณะทัวร์เด็กด้วย นะครับ โรงเรียนอะไรก็ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวว่าจะไปห้องน้ำกันก่อนแล้วก็ จะไปนั่งกินอาหารกันนิดนึงครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถชมสัตว์กันตอนกลางวัน นั่งรถชมสัตว์
อยู่ดีๆก็หลับนะครับ ต้องรอให้น้องวายุตื่นก่อนถึงค่อยไปต่อได้ ไม่รู้ใช้เวลานานขนาดไหนเหมือนกัน เดี๋ยวตื่นแล้วจะตัดคลิปก่อนนะ
มาแล้วนะครับคุณน้องวายุนะครับ ตื่นมาแล้วตื่นมาหัวเปียกเลยร้อนนะครับ ยังไปไหนไม่ได้ครับเพราะว่า ขึ้นรถรางอ่ะขึ้นรถรางต้องรออีกเกือบครึ่งชั่วโมง แล้วก็ แดดร้อนด้วย นะครับ ผมว่าช่องที่ของผมนี่ก็ที่ผ่านมาก็เรียกว่าช่องเกี่ยวกับสัตว์นะคุณไม่เจอช่องไหนหรอกเป็นแบบช่องเนี้ย เพราะช่องนี้ มันกระเตงลูกเที่ยวอ่ะ กระเตงลูกดูนู่นดูนี่ มันก็เลย เนี่ยจะมี การขัดนิดนึง นะครับเพราะว่าเด็กไม่สามารถลุยได้เหมือนผู้ใหญ่แต่ว่าทุกที่ที่เราไปแม่งก็ต้องเอาเด็กไปด้วยคุณนึกภาพออกไหม พอเราติดตัวนี้แหละนะครับ ตามเนื้อผ้าครับเนาะคุณผู้ชม ตามเนื้อผ้า ใครชอบช่องนี้นะครับ แบบนี้เลยนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เดินทางมาถึง146คนแล้วนะครับ อยากเห็นมันถึง200เร็วๆอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ขอเห็นถึง150ก่อนแล้วกัน ครับ เดี๋ยวถ้ามี อะไรเราก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับผมสบายๆกันเนาะ ตอนนี้กำลังรอขึ้นรถนะครับชมสัตว์นะครับ ผมก็เพิ่งรู้นะมันมีการปั่นจักรยานชมสัตว์ด้วยเส้นทางจักรยาน เดี๋ยวลองสอบถามดีกว่าเผื่ออนาคตจะมา ไม่รู้ว่ายกเลิกไปยัง น่าสนใจทีเดียวนะครับปั่นจักรยานเนี่ยผมกับคุณออยคอปั่นอยู่แล้ว แต่ว่า จะต้อง เป็นทริปที่ไม่พาน้องวายุไปด้วยอ่ะ ต้องรอแม่ยายหรือว่า ไม่รอย่า ก็ยายมาครับถึงจะฝากไว้ได้ นะครับ ตอนนี้นะครับกำลัง เตรียมเดินทางไปนะครับตอนนี้ก็ขึ้นรถแล้วนะ นี่มีการแจกผักด้วยนะครับผม สบายๆครับวันนี้ นะเพราะว่าคนไม่เยอะมากนะครับแล้วก็เป็นตอนกลางวันนะครับ ถ้ากลางคืนตอนนั้นมาจำได้ไหมคลิปเก่าๆที่ผมลงอ่ะสัตว์ค่อนข้างที่จะนิ่งหลับหมดแล้ว อันนี้ก็จะได้เห็น การเคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยวเราคอยดูกันไปนะ
Two, three. นี่คือกวางผานะครับ กวางผา เป็นก็หนึ่งในสัตว์ป่าสงวนนะครับ20 ชนิดของประเทศไทยเรานะครับ นี่ออกมาแล้ว1 2 3 4 5 ตัว 4 ตัว
อันนี้เป็นเลียงผานะครับ
อันนี้เป็น เลียงผา สีเข้มกว่า แต่ก็เป็นวงใหญ่เดียวกันคือพวก คือสัตว์เหล่านี้มันสามารถที่จะขย้อนอาหารออกมานะครับโดยเฉพาะพวกสัตว์เคี้ยวเอื้องสีกระเพาะเนี่ยมันจะขย้อนอาหารออกมา แล้วก็เคี้ยวแล้วก็กลืนเข้าไปใหม่นะครับแอฟริกาหมานหยางเหอซันหยาง Right, she's sitting turn. So scorching day, it's a hot day, it's a burning day. They are Asian deer, like hog deer, Sika deer, Rusa from Indonesia. Like the three kind of them. See the puddle right here. This is the puddle because deer gonna roll themselves in the puddle, right, to keep themselves like cool during the hottest day like this. Animal walking close to you, you could feed them from hand or you could throw for them. 哎，在这里你们可以喂，伸手喂和丢给扔给都可以。嗯。
โอ้เก็บให้ยีราฟ เก็บให้ยีราฟ
Look at this male.
ไม่ เอา
So he got in the concrete hole. This is the striped hyena. 斑猎狗，睡睡觉。啊，它热。Right, it's the temperatures, the scorching temperatures.
นอน อยู่นะครับไฮยีน่า นะ
So this is a disturb. Indian bison.
ลองคิดถึงในเรื่องเพชรพระอุมานะ
That's four ruminate stomach, like they able to vomit their food after eating, right?
ภาพค่อนข้างที่จะสั่น
So then they're gonna keep inside of their
นิดนึงนะครับ เพราะว่า
how
รถ เขาขับขึ้นเนินนะฮะคุณผู้ชม
say like almost some hut like that. So then they're gonna throw it up and then chew it again,
มี การเร่งเครื่อง นะครับ อันนี้ก็จะเก็บภาพเท่า
and then swallow it back again.
ที่จะเก็บได้นะครับ ผม
So this kind of the four ruminate stomach like here. นี่ก็เป็นเจ้ากระจะสั้นกว่าหูนิดหน่อย อันนี้คือกลุ่มของพวกแอนตาโลป แต่มันก็เคี้ยวเอื้องไม่ต่างไปจากวัวควายเหมือนกันนะ Baby born having tiny size because she born after pregnancy lasts only 33 days, so why her size quite small. And then grassland, they are omnivore. This is 杂食动物， right?
อันนี้เป็นหมูนะ
They eat almost anything they come across.
ครับ
ตัวนี้คือหมูป่าแม่น้ำแดงนะครับ เหมือนที่พุมบ้าในแอนิเมชันแรกๆของLion King เลยของ Disney. Like veggie, it's vegetable, good feed. All right there. Just stand up a little bit.
โอ้ ใหญ่จัง มาที่เลื่อนมาที่ตัว
มาเลยฮะ เดี๋ยวตัวนี้ก็มีนะ ตัวนี้ก็มี You wanna feed this one? You wanna lead yourself for a little bit?
ตัวเดินได้เดินได้ยกตัวขึ้นหน่อย
Maybe 摸一下。
จับ เอ้ยจับไม่ได้เอ้ยมันเถอะติดได้อยู่
ได้ไหม อ่ะ
Just feet and touch
อ่ะตัวเขาล่อให้ อ่ะ
feet and
โอเค
มันไม่นุ่มอ่ะ
เหมือนคาปิบาร่าเนาะ ปากมันไม่นุ่มเหมือนม้า
ไปข้างหลังนู้นไปนู้น
All right, don't forget to advertise. Don't forget to share this beautiful moment.
ส่วนลำตัวมันน่าตรงไอ้นี่ ตรงคออะแต่
Sharing with your friends right now on so many social media.
ว่า
Thank you in advance. I think you're gonna have like more beautiful photo right here. นะฮะยีราฟนี่ก็ป้อนได้เลยนะครับผมผักกาดผักอะไรเงี้ยป้อนได้เลย หรือว่าใบขนุนเนี่ยก็สามารถที่จะป้อนได้แต่พวกหลังมีก็เรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลย ก็อย่าลืมถ่ายภาพเฉพาะน้องๆหนูๆเด็กๆเนี่ยนะครับเติมเต็มจินตนาการเขาได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับยีราฟนะครับจากที่เราเห็นในสมุดอ่านให้ลูกฟังมาเติมเต็มจินตนาการโดยการสัมผัสยีราฟแล้วก็มีการป้อนยีราฟนะครับที่ไนท์ซาฟารีของเรา ก็จะเห็นว่ายีราฟเนี่ยโอ้โหนะครับลิ้นมันยาวมากได้ถึง 48เซนติเมตรเลย หัวใจหนักได้ถึง 10 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ male like there is one male standing in the middle
มันมี กลิ่นด้วยนะเนี่ย
นี่
กินยีราฟใช่ไหม
เป็นเจ้านกกระจอกเทศนะครับ สีดำๆนี่จะเป็นตัว โอ้ อันนี้คือวัววาตูซี่ วาตูซี่เหนียว Maturing around the base of the horns is 93 centimeter. That's so big. My hip is a 30.
อุ้ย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 มันมา
Oh, right there, she come quick. Watch out. Watch out.
อืม
นี่คือวาตูซี่นะฮะ วาตูซี่
น่าจะเป็นจ่าฝูง
นะเป็นวัวที่มีแบบเขาใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเดินเท้าเข้ามาหาเขานี่คงจะ น่ากลัวเหมือนกันนะครับเขาอาจจะบอกว่ามา attack เราได้เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัวแดงนะครับวัวแดงก็เป็นวัวป่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองของบ้านเราแต่คนละอย่างกับข้างกล่องนมนะนั่นเป็นสายพันธุ์โฮลสตินฟรีเซียนนะครับพวกนี้เป็นวัวป่าบอสบานิ Look at the Indian myna. Their life depend on one another. They help each other, especially miners. Their life depend on eating like some blood sucker
พายุป๊าป๊าลูก
in on these animal skin.
ควายกับนกเอี้ยง
They helpful.
ป๊าป๊า
They helpful.
หมาม้า ช้าง
ป๊าป๊า
และที่นี่มีช้างนะครับผมนอนแช่เย็นๆอยู่ตรงนี้เลย
โอ้โห
โอ้เห็นช้างไหม
<laughs> นี่แหละ คือน้ำ
อายุช้าง
นะครับที่เอาไว้ให้เจ้าช้างอยู่สวัสดี
ช้าง
อย่าพ่นน้ำมานะ ไม่เอานะห้ามเล่นนะพ่นใส่ตัวเองอย่างเดียวพอ Yeah. <laughs> So actually do not.
ไอ้กำลัง ดูดน้ำเปล่า
Can you throw this banana for the
เอ้ย
เตรียมหันแล้วเตรียมหันเตรียมหันหนี
elephant? No. Just throw in the water.
เอ้ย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 
Come on. Can you? Oh no.
ขนเต็มตัว เดี๋ยวเรานั่งรถต่อนะครับ ไปชมอีกโซนหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ นั่งรถมาอีกโซนหนึ่งแล้วนะครับผม เห็นว่าเป็น โซนสัตว์นักล่าครับ นะฮะ แต่ว่าอยู่หัวเปียกเลย นะครับ มีหลายกิจกรรมครับ เสียเงินเข้ามาเนี่ย เราก็พยายามดูเท่าที่เราดูได้นะครับผม เนาะรถเคลื่อนตัวแล้วครับ
มาค่ะ
ในโซนที่ 2
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ดุร้ายที่สุดในบรรดาสายพันธุ์ไฮยีน่ากินได้ทุกส่วนของซากสัตว์กระดูกกะโหลกกินเท้าสัตว์บดได้ละเอียดเลยค่ะ Spotted hyena, the largest smallest grassy baba hyena zone from riding and one walking zone.
เห็นไหมฮะลิฟต์นั่น ผมซูมไม่ได้นะ ผมมือเดียว ตอนนี้ ขึ้นเขาลง เนินนะครับผม
Can walking by yourself about 1 kilometer and many species of animals.
คืออยู่บนภูเขาอะครับ
The walking zone closed at
มันก็
8 p.m.
จะประมาณนี้แหละ
And other activities you can check on your ticket again.
เครื่องก็เร่งกัน น่าดูเลยฮะ
Please keep your ticket over the cab.
สั่นนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันขับรถไต่เนินนะ
ด้านขวาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแอนทิโลปค่ะ 非洲羚羊，右边是的可以丢给他。这是鱼羚，红的有角，母的没有角，它的鼻子像颗星爱心。อันนี้ก็คือเรือช่วยแดงค่ะ
ดูสิ แอนติโล นะครับ
เป็นแอนทิโลปขนาดกลางมาจากแอฟริกาใต้นะคะ มีเขาเฉพาะในตัวผู้ค่ะ และก็ชอบอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นฝูงใหญ่นะคะ กินพวกใบไม้ใบหญ้าผักผลไม้หรือว่า 70 องศาค่ะ ก็คือหันเข้ากลับหลังได้นะคะ
มันหมุนคอจากทางด้านหลัง
พบได้แถวออสเตรเลียแล้วก็ทางภาคตะวันออกของเอเชียค่ะ It's a large animal birds of prey that they can 14 bones and order them to turn their head about 270 degrees. It's sea aquatic animal at food.
หมุนคอ ได้เหมือนนกฮูกเลย
Can be found in Australia and Southeast Asia.
มี คน
Your right side,
มีชนิดดุ
the smallest bear in the world, can weigh up to
มาก
ตัวนิดเดียวเอง
60 kilograms.
ใช่แต่ ดุมาก
They love to eat honey and behave very much. And their name sun bear, they have white U shape marking on the shade that look like sunset. เดินมาแล้ว โอ้โห นั่งโชว์กันนิดนึงนะคะหมีหมาหน้าตาจมูกคล้ายกับหมาค่ะ ประสาทการดมกลิ่นดีมาก นั่งได้เหมือนคนเลยค่ะชอบกินน้ำผึ้งกินผลไม้กินเนื้อสัตว์ก็ได้นี่โตเต็มวัยแล้วนะคะ สูงเท่าเด็ก 120 เซนติเมตรค่ะ Two by people go horse deer because they have big body, look like a horse, only have antler, have newborn baby. เจ้าเป่าเป้า
อ๋อแต่ละตัว
อันนี้ก็คือกวางป่าค่ะ หลายคนเรียกกวางม้าเนื่องจากว่าตัวมันใหญ่มันสูงคล้ายกับม้านะคะ
มองด้วยสายตาแบบมีความหวังมากเลยอะ
มีเขาเฉพาะในตัวผู้เดินมาทักทายกันนิดนึง
เขามีอะไรแพงโกล่าให้กินอยู่นะ
เขาสามารถหลุดทิ้งปีละครั้งแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ได้เหมือนเดิมนะคะด้านขวาเสือโคร่งพันธุ์เบงกอลค่ะ
<laughs> แต่กวางบอกก็อยากกินผักเหมือนกันนะ
หรือว่ารู้จักในนามเสืออังกอร์เมงเจียลาหูโยเปียนทริเจีย
ไม่ได้เพราะส่วนใหญ่หมดกันตั้งแต่โซนนู้นแล้ว
นูตเราก็ อยากกิน
Sleep on the table inside the
ขนมเหมือนกัน
สวย
chair, your right side Bengal tiger or Royal Bengal tiger.
นะ
And they are second largest subspecies ไปเดินมาเลยค่ะ
นอนเหมือนแมวเลย
ส่วนใหญ่เสือกลางวันจะนอนกัน
ไปเล่นโคลนก็มีนะคะอยู่ข้างใน ด้านขวามือค่ะ นอนอยู่ในกระท่อมนะคะ ก็จะเป็น Killer Golden Tiger หวังจินหู
ทั้งเสือทั้งสิงโตนอนเหมือนกันหมดนะครับ
อันนี้ก็ไม่เจอทั่วไปในธรรมชาตินะคะ ก็เป็นลูกผสมระหว่างสีขาวกับสีส้ม เกิดจากการผสมเทียมผสมข้ามสายพันธุ์ค่ะในธรรมชาติเนี่ยก็ไม่มีนะคะสวนสัตว์ทั่วโลก
เห็นไหมเอ่ย
บ๊ายบาย
แอนติโลป
คนละเอ๊ะท้องเลยอ่ะ
เหนือค่ะ
อริกเขาด่าง
วานเจียวเจี้ยนหลิง
มันท้อง
The left side see the horn sorry was name it
ด้วยนมเป็น เต้า เชียว
มันท้องด้วย
from a shape of horn.
ใช่
Rise and back soft like a mirror can look beautiful. Can be found in North of Africa.
นมเป็นเต้า
สวยมากนะคะ เขาเลยไปถูกับต้นไม้มานะคะถลอกนิดนึง
เลี่ยม ท้องเหรอ
โอ้ยนอนหงายท้องอยู่ข้างล่างในมุมนะคะนั่นเป็นแมวลอย sleep like a cat
อยู่ในกรงนะครับ
<laughs> ตามมาเอาชีวิตเจอเรา <laughs> น้ำค่ะ อันนี้ก็ไปพักผ่อนแล้วค่ะ แต่หน้าหนาวก็ with a recessive genes and made a pale coloration. They cannot be found in the wild. Can be found in wildlife sanctuary or in the zoo around the world.
ขาว นะครับ ผมซูมได้แค่นี้แหละ
เสือขาวพันธุ์เบงกอลนั่งอยู่บนโต๊ะเลยสวยมากนะคะก็เจอสีทองตัวเล็กมากแต่เขาสามารถล่าสัตว์ที่ตัวใหญ่เขาได้นะ ใช้พวกกวางป่าเนื่องจากออก
อยู่ข้างบนนะครับอยู่ในช่องนั้นนะ
ล่ากันเป็นทีมนะคะ กินผักผลไม้ได้ค่ะ
ครับ
They can be found in Europe, Asia, and North Africa.
มองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ
This species can be found in northern Thailand. They can take down big animal themselves because they go hunting together in big pack.
จิ้งจอก
ซ้ายมือคือนกกาบบัวค่ะโอ้ อ้าวพี่หมีพี่ขาวนะคะจ้านจีไล
ตัวดำแต่ชีพขาว
ยืนหน่อยยืนหน่อยอัพว้าว good boy ไปเล่นน้ำมานะคะ หนักมากถึง200กิโลตัวเต็มที่ค่ะเนี่ยเดินได้ด้วยนะ
เออ เฮ้ยมันชอบ
<laughs> 他等是的， <laughs> 来香蕉有吗？没了， <laughs> ยืนอีกไหมว้าว香蕉没了，真他本来的 <laughs> บายบายไปแล้วนะพี่ขาวพูม่าหน้าเหมือนแมวเสียงร้องเหมือนแมวปีนต้นไม้เก่งมาก วิ่งเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพบได้ในอเมริกาค่ะ美洲狮美洲豹 Puma the body like cat and the voice like cat too.
ซูมได้แค่นี้ นะครับ ใช่ไหม รอมีที่ก่อนจะหามาเลี้ยงให้ได้เลย คุณอ๋อยชอบลาจริงๆนะ
จมูกนุ่มๆจมูกยีราฟไม่นุ่ม <laughs> เออ
นุ่มกว่ายีราฟ นุ่มกว่ายีราฟเยอะเลย
จมูกนุ่มๆแย่งกันแย่งกัน
โหแล้วเป็นสีแบบสีด่างสวยอ่ะ
สีสวยเนาะ
โอ้
น่าจะพี่น้องคอกเดียวกันไอ้ตัวนี้สีสวยจัง หน้ามันสีสวยอะ
แดนแดน
หน้าเด่นปากขาว
หน้าแดนแดนแดน ลุมกินกันน่าดูนะ
โอ้ยอ้วนเชียว แต่ละตัวอ้วนท้วนมากเลยอะ
นี่เมื่อก่อนตอนเขาเลี้ยงม้าแก่ก็ตัวเท่านี้แหละเนี่ย
ว่า
แล้วก็ขี่นะขี่ด้วยนะ เออ ก็ขี่ได้นะเด็กขี่ได้แล้วก็
นะ
เอาลากรถม้าแบบเล็กๆอ่ะเขาก็สู้ไหวนะ
หนูเห็นพี่ลาไหม
อืม
นะ
ก็ชาวบ้านเขาก็ทำกันอย่างนั้นตอนผมเด็กๆนะคุณผู้ชม
จ้า ขอให้ดูลายมาดูพัดลมมีไหม ลาย
หากคุณชอบ โปรดกดไลค์ กดซับ กดแชร์ และกดติดตาม หรือมีอะไรก็กดไป นะครับ ถ้าชอบขอกำลังใจหน่อยนะ จะได้มีเรี่ยวแรงจะทำต่อ ขอบคุณครับ